หวาดเสียวนัก สวีชิวฮวาคุณบ้าไปแล้วหรือ ไม้แท้นี้มันใหญ่มือหมา ตีลงไปที่เด็กคนหนึ่ง คนไม่ควรตาย คนสกุลหลินนี่มันเกี่ยวอะไรกับคุณ ตัวซวยนี้เพิ่งเกิด ก็ทำให้พ่อของเธอตายไป แม้แต่แม่ของเธอก็ไม่ต้องการเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเห็นใจพ่อของเธอ เป็นส่วนของสามีฉันที่เป็นพี่ชาย รับเธอมาเลี้ยง เธอคงอดตายไปแล้ว พูดให้ดีคือการรับเลี้ยง โยโย่อยู่ที่บ้านพวกคุณหลายปี คุณนอกจากให้เธอทำงาน คุณเคยให้เธอกินข้าวอิ่มบ้างไหม ถ้าไม่มีคนในหมู่บ้าน บางครั้งให้ของกินเธอสักนิด กลัวว่าเธอคงอดตายไปแล้ว คุณไม่ได้พูดเพ้อเจ้ออะไร หลังจากตัวสวยนี้เข้าบ้านฉัน บ้านฉันได้ใช้ชีวิตดีๆสักวันไหม ปีที่ทุกข์ยากนี้ สามารถให้เธอกินข้าวได้ ก็ถือว่าดีมากแล้ว นี่ฉันถือว่ามีจิตใจดีแล้วใช่ไหม เพราะฉันสามารถสิงในร่างนี้ได้ นั่นหมายความว่า เจ้าของร่างกายนี้ ถูกทำร้ายจนตายแล้ว ป้าของร่างกายนี้ช่างใจร้าย ไม่แปลกใจเลยที่เธอไม่มีบุญ แม่ของเหยาเหยา เรื่องนี้คุณทำไม่ค่อยดีเลย พ่อของโยโย่ในอดีตเคย เกิดอุบัติเหตุขณะไปช่วยงาน คนอื่นๆก็ต้องชดใช้เงินจำนวนหนึ่ง นั่นไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆ แล้วมันไม่เข้าไปในกระเป๋าของคุณเหรอ ก็เงินเหล่านั้นแหละ เพียงพอที่จะเลี้ยงโยโย่ถึง2 คน นี่มันเกี่ยวอะไรกับพวกคุณ พูดอย่างสบายใจ โดยไม่รู้ว่าคนอื่นลำบาก ปีที่ประสบกับภัยพิบัติใหญ่แบบนี้ มันก็3 ปีแล้ว ที่ไหนจะมีอาหารเหลืออยู่ พวกคุณพูดกันอย่างสบายใจ งั้นพวกคุณก็พาเธอกลับบ้านไปเลี้ยงซะสิ ป้าคนนี้เพิ่งช่วยฉันเมื่อกี้นี้ มีใจที่เหมือนพระโพธิสัตว์ ถ้าฉันไปอยู่กับเธอ ต้องสามารถสะสมบุญได้มากมาย เด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆ แต่ชีวิตของบ้านเรานั้น ก็ไม่ค่อยดีนัก ป้าช่วยพาฉันไปด้วยเถอะนะ โยโย่เป็นเด็กดีมาก ฉันจะช่วยป้าใจร้ายทำงาน กินได้น้อยด้วย ถ้าฉันอยู่ที่นี่ สุดท้ายก็คงจะโดนป้าใจร้ายตีตาย ดี ก็แค่มีปากเพิ่มขึ้นเพื่อกินข้าวใช่ไหม ถ้าเธอไม่เลี้ยงฉันเลี้ยงเอง ปีที่ 21 ของราชวงศ์ถัง ฝนกรดตกลงมาทำให้ประชาชนไม่มีความเป็นอยู่ เสียงบ่นดังไปทั่ว ปีนั้น ครีบปลาคาร์ฟโยโย่ ขอพรจากโชคชะตาโลกเพื่อแปลงร่างเป็นมนุษย์ มาปรากฏตัวในโลก โยโย่ โยโย่ฉันจะให้เธออันหนึ่ง ลูกพีชขนาดใหญ่ที่มีอายุนับพันปี เธอช่วยให้โชคดีแก่ฉันหน่อย ขอให้ฉันประสบความสำเร็จในเร็วๆ นี้ ดีดี ดี มาอีกครั้ง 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 ฉันรู้สึกเหมือนว่า อีกไม่นานจะประสบความสำเร็จแล้ว โยโย่นี่คือไข่มุกจากทะเล เธอช่วยอวยพรฉันด้วย ขอให้ฉันฝึกฝนสำเร็จเป็นยาน้ำล้ำค่าเร็วๆ นี้ ดีดี ดี พวกเธอจะทำความฝันเป็นจริงแน่นอน ขอบคุณโยโย่ เธอคือดาวโชคดีตัวน้อยของฉันจริงๆ โยโย่เราก็ต้องการด้วย ค่อยๆ มา โยโย่เราก็ต้องการด้วย เทพจักรพันธ์มาแล้ว ขอเฝ้าเทพจักรพันธ์ท่านเทพจักรพันธ์โยโย่ เจ้าคือปลาขนองจากสวรรค์ที่แปลงร่างมา เกิดมาพร้อมโชคลาภ ปัจจุบันในโลกมนุษย์มีฝนตกต่อเนื่อง ฝนกรดมาเป็นเวลา3 ปีประชาชนลำบากมาก ข้าสั่งให้เจ้าไปยังโลกมนุษย์เพื่อเก็บเกี่ยวบุญคุณ แก้ไขวิกฤตในโลกมนุษย์ โยโย่จะทำตามคำสั่ง เมื่อเจ้าผ่านพ้นอุปสรรค เมื่อบุญคุณสมบูรณ์กลับคืนสู่สวรรค์ ข้าจะลงมือช่วยเหลือเจ้าให้บรรลุธรรม ไปเถอะ เจ้าหญิงน้องใน5 ปีนี้ ข้าตามหาอย่างไม่หยุดหย่อน ตามหาโยโย่ แต่ไม่มีข่าวสารใดๆ เธอไม่อยู่ในโลกมนุษย์แล้ว เป็นไปไม่ได้ ในปีนั้น ข้าถูกกบฏไล่ล่าตกจากหน้าผา คือซ่งอี้ที่ช่วยชีวิตข้า หลังจากนั้นข้าได้ให้กำเนิดโยโย่ รีบกลับวัง จึงทำให้ข้าสูญเสียข่าวเกี่ยวกับพวกเขา แต่ซ่งอี้เคยสัญญากับข้า เขาจะดูแลโยโย่ให้ดี ตราบใดที่ยังไม่มีศพของโยโย่ เธอยังมีชีวิตอยู่ ดีดี ดี เจ้าสบายใจได้ ข้าจะช่วยเจ้าในการตามหาโยโย่อย่างแน่นอน ร่างกายฉันเจ็บปวดมาก นี่คือที่อยู่ในโลกมนุษย์ คือร่างกายที่หาให้ฉันใช่ไหม ทำไมร่างกายถึงมีบาดแผลเยอะขนาดนี้ แย่จริงๆตัวสวย แม่ เป็นยังไงบ้าง ฉันบอกแล้วว่าเด็กหญิงผู้มีโชคส่งโยโย่กลับมาเล่นขี้เกียจอีกแล้ว แย่จริงๆตัวสวย ที่บ้านฉันกินฟรีอยู่นี่ ยังกล้าเล่นขี้เกียจอีกใช่ไหม ดูซิเพราะวันนี้ฉันจะไม่ทำให้เธอตาย อยากรังแกฉันไม่มีทาง ทำไมพลังของฉันถึงหายไป ทำให้ฉันตกใจจนเกือบตาย สวีชิวฮวาคุณบ้าไปแล้วเหรอ ไม้เท้านี่ใหญ่มาก ตีใส่เด็กคนหนึ่ง คนต้องไม่ตายสิ คนสกุลหลินนี่เกี่ยวอะไรกับคุณ ตัวซวยนี่เพิ่งเกิด ก็ทำให้พ่อของเธอเสียชีวิต แม้แต่แม่ของเธอยังไม่ต้องการเธอ ถ้าไม่ใช่ว่าฉันเห็นแก่พ่อของเธอ เป็นหุ้นส่วนของพี่ชายสามีฉัน รับเธอมาเลี้ยง เธอคงอดตายไปนานแล้ว พูดให้ดีคือการรับเลี้ยง โยโย่อยู่ที่บ้านของพวกคุณมาหลายปีแล้ว นอกจากให้เธอทำงาน คุณเคยให้เธอมีมื้ออิ่มไหม ถ้าไม่มีคนในหมู่บ้าน บางครั้งก็ให้เธอกินบ้าง คงจะตายเพราะอดอาหารไปนานแล้ว ไม่ใช่เธอพูดไร้สาระอะไรอยู่ ตัวซวยนี้มาอยู่ที่บ้านฉัน บ้านฉันเคยมีวันที่ดีไหม ปีที่มีภัยพิบัตินี้ จะให้เธอกินข้าวได้สักคำ ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว นี่ถือว่าฉันมีใจดีแล้วนะ เพราะฉันสามารถสิงร่างนี้ได้ นั่นหมายความว่า เจ้าของร่างนี้ถูกทรมานจนตายแล้ว ป้าในร่างนี้เลวจริงๆ ไม่แปลกใจที่เธอไม่มีโชคดี แม่ของเหยาเหยา สิ่งที่เธอทำมันไม่ดีจริงๆ พ่อของโยโย่เมื่อก่อนนั้น เรื่องที่ช่วยงานคนอื่นและเกิดอุบัติเหตุ เขาได้จ่ายเงินชดใช้ไปแล้ว นั่นเป็นเงินจำนวนไม่น้อยเลย ไม่เข้าไปในกระเป๋าของเธอหมดหรือ ก็เงินเหล่านั้นไง พอเลี้ยงโยโย่ได้2คนเลยนะ นี่เกี่ยวอะไรกับพวกเธอ พูดอย่างสบายใจ โดยไม่รู้ว่าคนอื่นลำบาก ปีที่มีภัยพิบัตินี้ ผ่านมาแล้ว3 ปี ที่ไหนยังมีอาหารบ้าง พวกคุณพูดกันอย่างสบายใจ งั้นพวกคุณก็นำเธอกลับบ้านไปเลี้ยงซะสิ ป้าคนนี้เพิ่งช่วยฉันเมื่อกี้ มีใจเมตตาเหมือนพระโพธิสัตว์ ถ้าฉันตามเธอไป จะสามารถสะสมบุญกุศลได้มากมาย เด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆ แต่ชีวิตที่บ้านเรานั้น ก็ไม่ค่อยดีนัก ป้าพาฉันไปด้วยเถอะนะ โยโย่เป็นเด็กที่ดีมาก ฉันจะช่วยป้าทำงาน กินน้อยด้วย ถ้าฉันอยู่ที่นี่ สุดท้ายก็จะถูกป้าเล่นงานแน่ ดี ไม่ใช่แค่มีปากมากขึ้นหรือ ถ้าคุณไม่เลี้ยงฉันจะเลี้ยง งั้นก็แค่มีปากมากขึ้นใช่ไหม ถ้าคุณไม่เลี้ยงฉันจะเลี้ยง พลังเวทดูเหมือนจะฟื้นคืนขึ้นมานิดหน่อย หรือว่าถ้าได้รับบุญจากคนอื่น พลังเวทของฉันก็จะฟื้นคืนเหรอ หลินซูเหนียงเธอมีสติใช่ไหม ทั้งหมู่บ้านเถาหยวนใครๆก็รู้ บ้านคุณหลงกูเป็นบ้านที่จนที่สุด ไม่ได้เลี้ยงอะไรแล้วตายหมด ลูกชายคนโตที่บ้านพิการ ลูกชายคนที่สามเป็นคนโง่ ถ้าต้องเอาตัวซวยนี้กลับไปอีก เอากลับไป ก็มีแต่จะให้คุณตายด้วยความหิว โยโย่ไม่ได้เป็นตัวซวยเลย โยโย่เป็นดาวโชคดีตัวน้อย แม้บ้านเราจะจนแค่ไหน ก็ยังเลี้ยงโยโย่ได้อยู่ ก็จริงคุณตระกูลเก่าของคุณ ก็จนขนาดนี้แล้ว กลับไปเข้ากันกับตัวซวยนี้ พอดีมากเลย คุณ ถ้าต้องนำตัวซวยนี้กลับไป จะโชคร้ายไปอีก หวังว่าอย่าให้ครอบครัวคุณ ถูกทำลายจนตาย ถ้าวางไว้ตามปกติก็แล้วไป นี่คือปีแห่งหายนะ เลี้ยงคนเพิ่มอีกหนึ่งคน ที่บ้านต้องกินข้าวน้อยลง คุณตระกูลเก่าของเขาต้องการอะไร คงไม่อยากนำโยโย่กลับไปทำลูกสะใภ้ที่รับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กหรอกนะ ยังไงก็ตามลูกชายโง่ของพวกเขา ก็จะแต่งงานไม่ได้อยู่ดี ฉันก็พูดอยู่แล้ว ใจคนนี้มองเห็นอะไรก็สกปรก ลูกสาวที่ดีขนาดนี้ คุณไม่เอาฉันเอา โยโย่ไปเถอะ เดี๋ยวก่อน เด็กหญิงโยโย่นี้ถึงแม้จะเป็นเด็กผู้หญิง แต่เธอก็อย่างน้อยก็ทำงานได้ เธอไม่สามารถทำงานฟรีให้กับตระกูลโหลได้ บ้านคุณต้องเอาตัวซวยนี้ไป ได้ ต้องให้เงินฉันสัก1 หรือ 2 เหรียญ แค่เงินถึงมือ ฉันไม่สนหรอกว่าคุณจะเอาไปให้ลูกชายที่โง่ของคุณเป็นลูกสะใภ้ที่รับมาเลี้ยง หรือจะให้ทำงานหนักก็แล้วแต่คุณ ของตระกูลโหล คุณขายโยโย่แบบนี้ จะไม่กลัวซ่งเหลาเอ๋อกลับมาจากการทำงานต่างประเทศ มาหาเรื่องคุณเหรอ บ้านนี้ฉันเป็นคนตัดสินใจ หลินซูเหนียง วันนี้คุณต้องพาตัวซวยนี้ไป ก็ต้องให้เงินฉันสัก1 หรือ 2 เหรียญ1 หรือ 2 เหรียญ เป็นเงินออมทั้งหมดของเราที่บ้าน ถ้าส่งให้ตระกูลโหลทั้งหมด ช่างเถอะเงินเดี๋ยวก็มี เด็กนี่อยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ได้ แค่1 หรือ 2 เหรียญเอง เอาไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โยโย่เป็นลูกสาวของฉันแล้ว ไม่มีความสัมพันธ์กับตระกูลโหลอีกต่อไป พลังเวทดูเหมือนจะกลับคืนมาอีกนิด โยโย่เราไปกันเถอะ มองอะไรอยู่ เลิกกันเถอะเลิกกันเถอะ ในที่สุดก็ส่งตัวซวยคนนี้ไปแล้ว ส่งไปเรียบร้อย จากนี้ไปชีวิตที่บ้านเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ แน่นอน เหยาเหยาแม่ไปทำอาหารอร่อยๆให้เธอแล้ว ดี ตัวซวยจริงๆแล้วเป็นตัวซวย เขาไปแล้วก็ยังไม่ปล่อยให้บ้านสงบ ตัวซวย ป้านี่คือบ้านของคุณเหรอ ใช่แล้ว ที่นี่ไง ในอนาคตนี่ก็ยังเป็นบ้านของโยโย่ ซูเหนียง ทำไมยืนอยู่ในลานไม่เข้าบ้านละ ช้างเกิน นี่ไม่ใช่บ้านของตระกูลทรงเหรอ เด็กคนนั้นคือโยโย่ใช่ไหม คุณพาเธอกลับมาได้ยังไง ช้างเกิน โยโย่นี่มันน่าสงสารจริงๆ อาหญิงของเธอรู้ว่าเธอไม่มีที่พึ่ง ก็เลยทำร้ายเธอหลากหลายรูปแบบ เธอดูสิดูบาดแผลนี้ นี่ทั้งหมดเป็นเรื่องที่เธอถูกทำร้าย ถ้ายังอยู่ต่อไปแบบนี้ จะโดนทำร้ายจนตายแน่ ดังนั้น ฉันเลยใช้เงินไป1 หรือ 2 เหรียญซื้อเธอมาแล้ว ไม่ได้ปรึกษาช้างเกินเลย ใช้เงินที่บ้านทั้งหมด พาโยโย่กลับมา ไม่รู้ว่าเขาจะไม่เห็นด้วยไหม ดีจัง พอดีเราสองคนไม่มีลูกสาว คู่สามีภรรยาของตระกูลซ่ง ปกติไม่ค่อยทำการทำงาน โยโย่จะมาเป็นลูกสาวของเรา พอดีเลย คุณไม่ค้านเหรอ ฉันยังชอบโยโย่อยู่เลย จะไปโทษคุณได้ยังไง แต่เสียดาย บ้านเรานี่เหมือนถูกคำสาปเลย ปลูกผักก็ตายเลี้ยงสัตว์ก็ไม่รอด ยากมากกว่าจะมีแกะตัวหนึ่งรอดชีวิต ยังไม่เคยมีลูกและไม่ให้ปล่อยน้ำนมด้วย โยโย่จะตามเรามาเหรอ อนาคตอาจต้องใช้ชีวิตยากลำบาก พ่อแม่ ต่อไปมีโยโย่อยู่ด้วย ชีวิตของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณเรียกฉันว่าอะไร พ่อแม่ โยโย่ตั้งแต่เล็กไม่มีพ่อแม่ ตอนนี้ในที่สุดก็มีแล้ว โยโย่ดีใจมาก พระเจ้าลูกสาวที่น่ารักของฉัน จริงๆแล้วโยโย่ดีมาก โยโย่แม่หลังจากนี้ จะไม่ทำให้คุณหิวแน่นอน โยโย่ก็จะไม่ทำให้พ่อและแม่หิว หิวข้าวอยู่ ฉันไม่ได้ตาลายใช่ไหม แกตัวเก่านี่คลอดลูก แกกำลังดูดนมอยู่ เดี๋ยวฉันไปเอาถังมารับ วันนี้เป็นวันดีอะไรนะ ไม่เพียงแต่แกที่บ้านเราคลอดลูก ยังมีนมให้ด้วย วันนี้มีนมแกะให้ดื่มแล้ว นี่คือสวีชิวาวา ยังบอกว่าโยโย่เป็นตัวซวย ดูสินี่เป็นแค่วันแรกเท่านั้น มาที่บ้านเรามา แกที่บ้านเรานะ คลอดลูกแล้วยังให้เม้นมาด้วย เราโยโย่ ชัดเจนว่าเป็นเลย ใช่เลย โยโย่ก็คืออยู่แล้ว พวกคุณกลับมาแล้วเหรอ นม เออหลังน่ารัก อย่าเอามือไปจุ่มในนมแกนะ เออหลังน่ารัก มาให้พวกคุณรู้จักกันหน่อย จากนี้ไป นี่คือสาวน้อยที่เป็นน้องสาวของพวกคุณโยโย่ นี่คือพี่ชายคนโต สิงหยวน พี่ชายคนโตพี่ชายคนที่สอง น้องสาวนี่น่ารักจริงๆ เย้ดีจังจื้อจือมีน้องสาวแล้ว จื้อจือชอบน้องสาว เม่เม่กำลังทานลูกอม โยโย่สองพี่ชายอยู่ไหน นี่คือปีที่แม่คลอดเขาแล้วมีปัญหา ดังนั้นเขาจึงได้รับบาดเจ็บ จึงกลายมาเป็นแบบนี้ แต่อย่ากังวลไป สองพี่ชายเป็นเด็กที่ดีมาก เขาจะไม่ทำร้ายเธอแน่นอน อย่ากลัวนะ สองพี่ชายแค่มีเลือดตกค้างในสมองนิดหน่อย จึงกลายเป็นคนโง่ไป รอให้พลังของฉันกลับคืนมาหน่อย จะต้องสามารถรักษาสองพี่ชายได้แน่นอน ขอบคุณสองพี่ชายโยโย่ชอบมาก งั้นก็ไปอยู่กับสองพี่ชายเถอะ ไปเล่นในสนาม แม่กับพ่อจะไปทำอาหารอร่อยให้พวกเธอ ดี มีแกะ ลูกแกะ แม่ฉันก็อยากได้ลูกแกะ บ้านกูมูคูนี้จนปัญญา จะมีลูกแกะได้ยังไง ไปเถอะแม่จะพาไปดู บ้านคุณกู ที่นี่มีลูกแกะมาจากไหน คงไม่ใช่ของที่ขโมยมานะ นี่มันไม่ใช่ของที่เราขโมยมานะ ลงไป แค่แก่ๆแบบนี้แล้ว ยังสามารถคลอดลูกได้ เมื่อก่อนเป็นคนโกหกเก่ง ทำไมตอนนี้ยังโกหกอยู่ คนโกหกเก่ง คนโกหกเก่ง ซงโยโย่เป็นคนโกหกเก่ง ห้ามรังแกน้องสาวของฉัน เหยาเหยาให้ห่างจากตัวซวยนี้ไป ห้ามให้โชคร้ายติดคุณ ฉันไม่ใช่ตัวซวยนะ แม่ฉันบอกว่าเธอนี่แหละตัวซวย ตัวซวยที่ทำให้พ่อแม่ตาย เล่นกับคนโง่เหมือนกัน เธอนี่แหละตัวซวย ช้าหรือเร็วก็จะกลายเป็นคนโง่เหมือนกัน ห้ามรังแกน้องสาว เธอนี่แหละตัวซวย ช้าหรือเร็วก็จะกลายเป็นคนโง่เหมือนกัน ห้ามรังแกน้องสาว พี่ชายของฉันไม่ใช่คนโง่นะ นี่กำลังทำอะไรอยู่ แม่ แม่พวกเขามาที่บ้านเราแบบกระทันหัน บอกว่าแกะตัวเล็กเป็นของที่เราขโมยมานี่ ยังโยนหินใส่ฉันกับพี่ชายคนที่สอง สวีชิวฮวา เรื่องของครอบครัวเรา มันเกี่ยวอะไรกับคุณ คุณมีสิทธิ์อะไรมาพูด ลูกแพะของบ้านเราถูกขโมยมา ฉันพูดผิดเหรอ แก่ๆของบ้านคุณนี่ เป็นแบบนี้แก่แล้วจะมีลูกได้ยังไง ถ้าไม่ใช่ขโมยมาจากไหน คุณไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม ฉันมีทางเลือกให้คุณสองทาง ไม่งั้นฉันจะไปแจ้งตำรวจ จับพวกโจรคุณทั้งหมด หรือเอาแพะตัวนี้มาให้ฉัน ซูเหนียง แก่ๆตัวนี้ให้ลูกจริงๆแปลก ถ้ามันไปถึงตำรวจ ก็อธิบายยาก เรื่องมากไม่ดีสู้ไม่ยุ่งดีกว่า ให้เธอไปเถอะ โอเค ได้ แล้วแบบนี้ให้คุณพาลูกแพะตัวนี้ไป แต่คุณต้องรับรอง ตั้งแต่บัดนี้ ไม่ให้กลับมาที่บ้านเรามายุ่งอีก ได้ ห้ามแต่ต้องลูกแพะ คุณนี่โง่จริง รวยแล้วรวยแล้ว ไปเถอะ เดี๋ยวก่อน ตามกฎหมายของราชวงศ์ต้าซาบุกรุกบ้านผู้อื่นแย่งชิงและหลอกลวง คดีที่มูลค่าเกิน100 เหรียญ จำคุก3 ปี ลูกแพะตัวนี้ตามราคาตลาด พอดี100 เหรียญ อะไรคือการหลอกลวง นี่มันคือสิ่งที่บ้านคุณขโมยมาจริงๆ ฉันกำลังช่วยพวกคุณอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีหลักฐาน คุณบอกว่าเด็กแก่ตัวนี้คือสิ่งที่เราขโมยมา คุณเห็นด้วยตาตัวเองหรือเปล่า หรือคุณได้ยินด้วยหูของคุณ หรือจากหมู่บ้านท่าอิสระ มีบ้านไหนที่สูญเสียลูกแก่บ้าง ให้คุณไปหามา สิ่งที่คุณพูดคือแค่ความเห็นฝ่ายเดียว ใครสงสัยก็ต้องมีหลักฐาน ถ้าคุณไม่สามารถนำหลักฐานมาได้นั่นคือการใส่ร้าย โทษเพิ่มเติม แกตัวนี้ ฉันไม่เอาแล้ว ฉันจะคืนให้พวกคุณ ไปไปมามา พี่ชายคนที่สองยอดเยี่ยมมาก ทำไมอีหลางถึงไม่โง่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน ฉันก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จู่ๆรู้สึกเหมือนสมองชัดเจนมาก โยโย่บอกว่าพี่ชายคนที่สองเก่งที่สุด อีหลางคุณไม่เพียงแค่ไม่โง่แล้ว แต่ยังรู้กฎหมายเป็นอย่างดี คุณคงไม่ใช่คนอัจฉริยะใช่ไหม ใช่แล้วอีหลางตอนนี้ไม่โง่แล้ว แกะในบ้านก็เพิ่งออกลูกและมีนมแล้ว บางทีขาของต้าหลางอาจจะหายได้ ชีวิตที่บ้านเรานั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ หลินซูเหนียง เสื้อผ้ามือสองดีขนาดนี้ เธอตัดมาทำไม เธอดูรองเท้าของโยโย่สิ ไม่ใช่แค่เล็กเท่านั้น ยังถูกจนเป็นแบบนั้นอีก เมื่อโยโย่เรียกฉันว่าแม่ ฉันทำรองเท้าให้เธอก็เป็นเรื่องสมควร โยโย่เพิ่งมาถึงบ้านเรา ก็เกิดขึ้นสองเรื่องดีเช่นนี้ โยโย่คนนี้ เป็นตัวซวยของบ้านเรา รองเท้าคู่นี้ ควรทำ ใช่แล้ว ลองดูสิ ขอบคุณแม่ที่ทำรองเท้าใหม่ให้ฉัน โยโย่ที่บ้านเราน่ารักมาก ใส่อะไรก็ดูดี หลินซูเหนียง นี่มันน่าแปลกจริงๆ แกะที่บ้านนี้ผลิตนมตลอด เหมือนกับไม่มีที่สิ้นสุด นมแกะที่บ้านมีมากมาย จนดื่มไม่หมด ไม่อย่างนั้นพ่อพาเราไปเมืองพรุ่งนี้ดีไหม ขายแล้วแลกเป็นเงินหน่อย ซื้อยาให้พี่ชายหน่อย โยโย่ยังไม่เคยเข้าเมืองเลย วันนี้พวกเธออยู่บ้านอย่างว่านอนสอนง่ายเธอ อีกสักครู่พ่อจะไปทำงานที่นา พ่อของโยโย่ก็อยากไปด้วย ฉันช่วยพ่อได้ แรงฉันนี่เยอะมากเลยนะ ดีเลยเราไปด้วยกัน ใช่เลยโยโย่จะได้ช่วยพ่อทำงานแล้ว ผักกาดขาวต้องโตให้เร็วๆ นะ ถ้าผักกาดขาวนี้จะดีมากถ้ามันฟังคำเธอจริงๆ เธอกำลังทำอะไร เธอกำลังทำอะไร อะไร เธอคือตัวซวย เมล็ดผักกาดขาวนิดหน่อยนี้ ถ้าเหยาๆเตะไปก็เตะไปเถอะ ยังไงก็ตามบ้านเก่าของคุณก็ปลูกอะไรก็ตายอยู่ดี เมล็ดผักกาดขาวที่พ่อปลูกต้องสามารถเติบโตได้แน่ ปกติแล้วบ้านเก่าของคุณก็ซวยพออยู่แล้ว ตอนนี้ยังต้องมาเจอกับตัวซวยอย่างเธออีก คิดจะปลูกอะไรออกมา ฝันไปเถอะ ตัวซวยตัวซวยซ่งโยโย่คือตัวซวย เธอกำลังพูดอะไร โยโย่ไม่ใช่ตัวซวยนะ ฉันเห็นว่าเธอคือตัวซวย เธอเพิ่งไปที่มันฝรั่งในสวนของเรา มันก็เริ่มงอกแล้ว แล้วยังบอกว่าเธอไม่ใช่ตัวซวยอีก เธอควรอยู่ไกลจากบ้านเราเถอะ ที่บ้านเราสบายดีนะ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ สวีชิวฮวา เธอว่าฉันไม่แคร์ แต่ตอนนี้โยโย่เป็นลูกสาวของฉัน ถ้าพวกคุณกล้าอีก กลั่นแกล้งลูกสาวของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยพวกคุณไว้แน่นอน สมควรแล้วที่คุณโชคร้ายขนาดนี้ ก็ควรจะปลูกอะไรก็ตายหมด ไปกันเถอะเหยาเหยา โยโย่เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นไรพ่ออย่าท้อแท้เลย ผักกะหล่ำดาวที่เราปลูก เดี๋ยวก็จะโตออกมาแล้ว ดีงั้นก็ขอให้โยโย่พูดดีๆ ไปกันเถอะกลับบ้านกันเถอะ ไปกันเถอะ ยังกล้ามาเขย่าหัวฉันอีก ดูสิฉันจะทำลายเมล็ดผักของเธอ ทำให้มันพังหมด อยากปลูกอะไรออกมา ฝันไปเถอะ เหยาเหยาไปกันเถอะ